ด้วยความมุ่งมั่นของสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด ที่ตั้งใจจะบริการสมาชิกอย่างทั่วถึง จึงเปิดสาขาเพื่อบริการแก่สมาชิกทั้งหมด 3 สาขา ได้แก่ สาขาเม็งราย ตำบลเม็งราย สาขาตาดควัน ตำบลตาดควัน สาขาไม้ยา ตำบลไม้ยา
สวัสดีครับ ผมธนพัฒน์ตาคำนิน ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด สาขาเม็งราย สำหรับสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด สาขาเม็งราย มีพื้นที่ให้บริการสมาชิก 2 อำเภอ คือ 1. ในเขตอำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ตำบลแม่เปา และตำบลเม็งราย และเขตพื้นที่อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ตำบลต้า และตำบลป่าตาล มีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 1,780 คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตพรศรีวิชัย ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด สาขาตาดควันค่ะ ในส่วนของสาขาตาดควันเป็นสาขาของพญาเม็งรายค่ะดำเนินกิจการมาได้ประมาณ 2 ปี ในส่วนของพื้นที่รับผิดชอบของสาขาตาดควันก็มีตำบลแม่ตำค่ะและก็ตำบลตาดควัน แล้วก็ตำบลใกล้เคียง เช่นน้ำแพร่บุญเรืองยางหอมนะคะแล้วในส่วนของสมาชิกที่ให้บริการตอนนี้ก็มีประมาณ 1,544 ครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประกายพิมพ์แสงมณีวันนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัดสาขาแม่ยานะคะสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัดสาขาแม่ยานะคะ มีสมาชิกอยู่ที่ 763 คนนะคะ แบ่งการให้บริการอยู่เป็น 3 แผนกนะคะ 1 แผนกตลาดนะคะ 2 แผนกสินเชื่อนะคะ 3 แผนกบัญชีนะคะ
สหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด ยังคงพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ดังวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ที่กล่าวไว้ว่า มุ่งพัฒนาประสิทธิภาพองค์กรและธุรกิจ ให้บริการสมาชิกพึงพอใจ สร้างพันธมิตรเชื่อมโยงเครือข่าย สารสนเทศทันสมัย เพื่อสหกรณ์มั่นคง ชุมชนยั่งยืน